มาเดินถนนท่าแพต่อแต่เดี๋ยวข้างหน้าผมมาเดี๋ยวมีเซเว่นอาจจะแวะซื้อน้ำก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปกินนอก๋วยจั๊บกันนะครับ ไม่รู้ขายหรือเปล่าแต่เขาบอกขาย <laughs> Google บอกขาย ตรงนี้เขาเอาอันนี้ออกแล้วใช่ไหมเพื่อน ผมมาปีที่แล้วอ่ะแต่เหมือนมันจะเป็นแบบไงอ่ะเป็นประตูไฟอ่ะทั้งเส้นเลยใช่ไหมแต่ในตอนนี้เขาออกแล้วตอนนี้เดือนพฤษภานะครับ ปี68นะผมมาช่วงมกราปีที่แล้วอ่ะ มาแต่ไม่เปิดไฟ <laughs> เพราะว่าเพิ่งรู้ว่าไฟเขาเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะฮะบางทีเรามาเดินแล้วมันไม่ตรงกับวันเขา นี่ดูตู้ไปรษณีย์ดิมีลายด้วยอันนี้